คุณต้องตั้งคำถามให้ได้ว่าทำไมลุงตู่ถึงยังมีคะแนนความนิยมที่มากขนาดนี้ แล้วหาคำตอบมันให้เจอ ทำไมลุงตู่เป็นองคมนตรีไปแล้ว ไม่เคยมานั่งออกสื่อ ไม่เคยมานั่งตอบคำถาม แต่ทำไมยังเป็นไวรัล ทำไมยังมีคนนิยม ทำไมถึงมีคนชื่นชอบ เคยได้หาคำตอบเหล่านี้ไหม ทั้งๆที่คุณก็คิดว่าลุงตู่ก็น่าจะโดนด่ามาเยอะ เอ๊ะ ผลงาน แปดเก้า ปีก็ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วก็มีการรัฐประหารเผด็จการเป็นกลุ่มอีลีท เป็นผู้มีอำนาจที่ดูอำมหิตอยากจะสืบสานต่ออำนาจ แล้วสิ่งเหล่านี้มันจริงหรือไม่ ข้อมูลที่คุณได้รับกับข้อมูลที่ผมได้รับ ทำไมมันถึงแตกต่างกัน และการเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยคุณได้รับข้อมูลแบบไหนบ้าง คุณได้ดูครบมุมหรือเปล่า หรือว่าคุณแค่ฟังนักวิชาการนักวิชาการ สสที่ไปออกรายการต่างๆ ของสื่อฝั่งนั้นๆ และคุณไม่สามารถเข้าถึงสิ่งที่เป็นพลเอกประยุทธ์ได้ ผมอยากตั้งคำถามนี้ให้พวกคุณเนี่ยได้กลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ได้มีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น ได้ปลดล็อกพันธนาการแห่งอคติในใจของคุณ และคุณจะค้นพบว่าทำไมวันนี้กระแสคิดถึงลุงตู่ถึงมากมายมหาศาล ทำไมคนที่เชียร์องคมนตรีลุงตู่ถึงเหนียวแน่น แล้วทำไมทุกคนพยายามออกมาปกป้อง ออกมาเปิดผลงาน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าองคมนตรีลุงตู่เป็นสุดยอดการพัฒนาแห่งโครงสร้างพื้นฐานในเมืองไทย ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเรามี big project ต่างๆที่มันทำได้ยากเหลือเกินที่จะผุดขึ้นมาอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าอาเซียนของเราตอนนี้จะเติบโตได้มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง การหาเงินเข้าประเทศนั้นทำยังไงบ้าง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ลุงตู่เขาสร้างนะสร้างมาเพื่ออะไร และสุดท้ายถ้าคุณยังไม่รู้ว่าลุงตู่สร้างอะไรบ้างหรือทำอะไรบ้าง เพราะถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณจะได้รู้ว่าลุงตู่สิ่งที่เขาพูดและสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของทุกคนทั่วทั้งประเทศ ก่อนที่คุณจะได้รัฐสวัสดิการเพิ่มขึ้นก่อนที่คุณจะได้ค่าแรงขั้นต่ำก่อนที่คุณจะได้เงินผู้สูงอายุก่อนที่คุณจะถูกแจกเงิน คุณรู้หรือไม่ว่าคนที่หาเงินเข้าประเทศเขาทำกันยังไง คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศที่มีหนี้ตกมาถึงลุงตู่เนี่ยหกล้านล้าน เจอโควิด สิบเก้า ต้องกู้ออกมาเพื่อเยียวยาประชาชนทุกคน รวมถึงสิ่งที่สร้างมาทั้งหมด มันคุ้มค่าคุ้มเม็ดเงินที่เราได้ใช้ไปมากขนาดไหนในอนาคตโครงสร้างพื้นฐานรถเรือรางเครื่องบินจะเสร็จภายในปีเท่าไหร่ และนักลงทุนชาวต่างชาตินั้นเขาคาดการณ์ว่าเขาอยากจะมาลงทุนในช่วงไหน และเราจะทำให้ประเทศของเรามีความเสถียรภาพ มีความมั่นคง มีความเชื่อมั่นจากชาวต่างชาติได้อย่างไร และประชาธิปไตยที่ผู้คนยังขาดความรู้ เชื่อแต่ในสื่อ เชื่อแต่ในภาพฉาบหน้าที่เขาเห็น แต่ขาดซึ่งการลงไปใน deep information ลึกไปถึงข้อมูลที่แท้จริงที่ไม่ใช่ fake news สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ประชาชนต้องมีความรู้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ปล่อยให้จิตวิญญาณที่เราอยากได้ อยากมีอยากได้สิทธิเสรีภาพเหมือนคนอื่น คุณต้องอย่าปักใจเชื่อคนที่ได้ขึ้นชื่อว่านักการเมือง นักวิชาเกิน อาจารย์ อาจมทั้งหลายแหล่มากเกินไปนะครับ มากเกินกว่าความรู้ที่พวกคุณควรจะหาเอง การเมืองไม่ใช่แค่ entertainment ครับ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมานั่งเอาชนะค้านกัน แต่มันคือผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศ เออ